อ่าวันนี้เรามาเที่ยวฝั่งธนกันนะ ฝั่งธนบุรีนะอ่าปกติเราอยู่ฝั่งพระนครใช่ไหมตอนนี้เรามาอยู่ที่ฝั่งธนบุรีแล้วอยู่ที่วัดไหนนะป้ากิฟ
วัดนาคปรกค่ะ
อ่าวัดนาคปกมีประวัติความเป็นมายังไงบ้าง วัดนาคปกเนี่ยคือสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คืออ่ามีเจ้าสัวนะอ่าเป็นชาวจีนนะนะแล้วก็มีภรรยาเป็นคนไทยนะสร้างวิหารเนี่ยเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ภรรยา
นี่
เพราะฉะนั้นวัดนาคปกเนี่ยก็มีอายุยาวนานเป็นร้อยไม่ไม่ใช่ร้อยด้วยสองร้อยกว่าปีใช่ไหมวัดกิฟ
อืม
สองร้อยกว่าปีนะอ่า <laughs> โอเค เดี๋ยวว่าดาจะพาไปเดินดูวัดว่า
วัดนี้สวยมาก
วัดนาคปกมีความสำคัญอย่างไรเราเราได้รู้จักกันอยู่แล้วเนอะว่าพระพระนาคปรกอะลักษณะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูในโบสถ์กันดีกว่าว่าสวยงามขนาดไหนนะโอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูทองของวัดนาคปกนะอ่าเจ๊นัทวันนี้มาเที่ยวกับเจ๊นัทนะ
ประตูทอง
ประตูทองใช่ไหม
อันนู้นเป็นประตูเงิน
ตรงนั้นเป็นประตูเงินประตูเงินงวน
ประตูเงินประตูทอง ประตูเงินและประตูทอง
<laughs> โอเค อ่ะแจ้นำไปเลยเข้าโบสถ์ต้นสาระนี่ก็มาจากประเทศอินเดียใช่ไหมเนี่ยอืมสวยมากต้นสาระเราจะเข้าไปในโบสถ์แล้วสวยไหมเพราะหลวงพ่อเจ้าสัวใช่ไหมหลวงพ่อเจ้าสัวปะ
อันนี้คือพระศรีอริยเมตไตร ในรัชกาลที่สี่
อืม องค์นี้องค์นี้องค์นี้โอ้สวยมากสวยจริงๆ
อันนี้เขาจะมานั่งสมาธิ ชาวบ้านจะมานั่งสมาธิที่นี่
อ๋อเราก็ต้องเงียบหน่อยนะเข้าไปดู ทำมีสถาปัตยกรรมแบบ จีนนิดๆนะทุกคน สวยมาก สวยจริง สวยมากๆเลย ทางขึ้นโบสถ์นะ มีพญานาค เป็นพญานาคตัวสีขาว สวยมากๆเลย อ่ะ ตอนนี้เราก็จะพามาดูนะ มาสักการะหลวงพ่อนาคปก เป็นพระประธานของวัดนาคปก อายุ ของท่านสามร้อยกว่าปีแล้วนะพวกเรา ใครที่มาฝั่งธนนะ ก็อย่าลืมมาสักการะ สวยไหม สาธุ สาธุ สาธุจ้า แล้วองค์นี้ที่อยู่ด้านหน้าโบสถ์นะทุกคน ทำมาจากไม้ แล้วก็มีอายุห้าร้อยกว่าปีแล้วพวกเรา ใครที่อยู่แถวฝั่งธนนะ ต้องมาสักการะเลยนะ วัดนาคปรกนะจ๊ะ ดูเสา เสาไม้ ไม้ทั้งต้นเลยนะ อ่า สวยมากๆ อ่ะ ตอนนี้เราจะมาลอดโบสถ์กันนะจ๊ะ
รอดลง
อ่า หลวงพ่อเจ้าสัวนะ โบสถ์ อายุเจ็ดร้อยปี โอ้ย อายุเจ็ดร้อยปี
หนึ่งสองสาม อืม
อ่า อันนี้เรากำลังจะไปไหนกัน ฮะ
รอด รอดลง
ลอดอุโบสถอะแจ้ง
อุโบสถ
นำไปเลย ไหน เออ ทางลอดอุโบสถนะจ๊ะ ไปไปไป
ลูกนิมิตเก่าโบราณ
เหรอ ลอดเพื่อความเป็นสิริมงคลนะจ๊ะ อันนี้ภายใต้ ภายใต้ เอ่อ โบสถ์นะทุกคน ลูกนิมิตโบราณ ตอนนี้เราอยู่ตรงด้านหน้าของเรานะ คือลูกนิมิตโบราณ นี่เป็นลูกนิมิตโบราณ เอ่อข้อมูลบอกว่าเป็นลูกนิมิตตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเจ้าสัวนะ อยู่ที่วัดแล้วก็ตรงฐานที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นฐานที่หลวงพ่อเจ้าสัวนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้นะ ใครที่มาวัดนาคปรกแล้วนะ จะลืมไม่ได้เลยจะจะต้องมากราบลูกนิมิตโบราณนะ เอาหน้าผากแตะกับลูกนิมิตนะ เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ เจ๊นัทนะเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ฝั่งธนนะ เอ่อเกิดแล้วก็แต่งแต่งงาน <laughs> แล้วก็ อาศัยอยู่เขตฝั่งธนของเรานะมาหลายสิบปีนะจ๊ะ ตอนนี้ เราก็พาทุกคนมาเที่ยววัดนาคปก จนมาถึงตอนนี้เนี่ยก็คือ อ่ากำลังลอดใต้ โบสถ์เนาะ แล้วก็ หลังจากเที่ยววัดเสร็จแล้ว ไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วนะ มาดูกันว่า เดี๋ยวบอสดากับบอสกิฟนะ จะพาไปกินอะไรที่อร่อยๆในฝั่งธนอีก ตามไปเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะ
ก็เอ่อเช้าเช้าอย่างนี้นะ เดี๋ยวกำลังจะไปทำงาน แต่ว่านะแล้วก็เจนัทบอกว่า ก๋วยเตี๋ยวปูคือหิวไง ก็เลยบอกไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนดี บอกเอาอร่อยอร่อยนะ ก็เจนัทก็แนะนำก๋วยเตี๋ยวปูบะหมี่ปูสะพานพุทธอ่ากวางตุ้งเจ้าเก่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อร่อยขนาดไหนเนาะอาจารย์นัททักทายทักทายหน่อย
ชวนชิม เที่ยวชวนชิมค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> โอเค อ่ะตอนนี้บอสกิฟก็สั่งเรียบร้อยนะจ๊ะ บอสกิฟสั่งอะไร บอสกิฟสั่งอะไร
บะหมี่แห้งแล้วก็เกี๊ยวน้ำ
เออ
เหมือนกันเลย
เจ้านี้กินประจำเหรอพี่
กินอยู่แล้ว อิ่มเพิ่งจะกินออกไปจากกินกาแฟมาจาก
แต่กินประจำใช่ไหมเจ้านี้
กินกาแฟ L ไอของ เรา
L Coffee Go
พี่โกมาเรียบร้อยแล้วพูดติดคออยู่
เออนะโอ้โหบะหมี่เส้นเยอะ นะอยู่หน้าถนนไอ้หน้าปากซอยเพชรเกษม ซอยสี่ ร้าน recommend ของเจนัท เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาเป็นไง ใช่ไหมวัดกิฟเดี๋ยวดูหน่อยนะดูหน่อย อืม ทุกคนดู
แล้วก็ขาไข่
สุดยอดมากๆเลยนะ
มีปูด้วยมีปูด้วยนะ
นี่คือร้านแรกในฝั่งธนเท่านั้นนะ ตอนนี้นะบอสดากับบอสกิฟมากินร้านแรกในฝั่งธนเท่านั้น นี่บะหมี่ โอ้โหไหนดูเส้นดูเส้น
มีปูด้วย
โอ้โหปูเป็นเป็นไม่ใช่เป็นเป็น ปูเน้นๆนะ สองชามเลยใช่ไหมบอสกิฟ
ใช่
โอ้โห เมื่อกี้อร่อยไหม รสชาติเป็นไงบอกก่อน เออเนื้อเน้นๆเลย อ่ะ